ช่วงนี้คนขับรถบรรทุกโดนปรับข้อหาขับรถเกินจำนวนชั่วโมงครับกันเยอะ จริง ๆ กฎหมายนี้ออกมานานแล้ว แต่ไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรช่วงนี้เขาถึงบังคับใช้อย่างจริงจัง ที่ผ่านมาก็จะมีแต่บริษัทใหญ่ๆ หลาย ๆ บริษัท หรือบริษัทเล็ก ๆ เองก็ตาม ก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบนี้มา แต่ตอนนี้เขาบังคับอย่างจริงจัง คนขับรถบรรทุกทั้งหมดต้องทำตามกฎนี้ คือขับ 4 ชั่วโมงต้องจอดพัก 30 นาที แล้ววันหนึ่งคนขับ 1 คน ขับได้ไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน ก็จะมีเวลาพิเศษให้อีก 3 ชั่วโมง ก็รวมเป็น 11 ชั่วโมงต่อวัน ถ้าเกินนี้ไม่ได้แล้วนะ ทีนี้ผมจะมาลองวิเคราะห์กันเล่น ๆ ให้ฟังครับว่ากฎระเบียบนี้จะส่งผลอะไรกับคนขับบ้าง และจะส่งผลอะไรกับคนขับแบบไหน ขับรถสายงานแบบไหน แน่นอนครับ คนทำงานขับรถสายสั้นไม่เกิน 10 ชั่วโมงต่อวัน อาจจะไม่มีผลกระทบ แต่คนที่ขับรถสายยาว กรุงเทพเชียงใหม่ หรือมากกว่า 400 กิโลขึ้นไป อันนี้ก็มีผลกระทบแน่นอนครับ ไม่ต้องคิดไกลมากครับ แค่กรุงเทพขอนแก่นนี้ก็ลำบากแล้ว คนขับประจำอยู่จะรู้ว่าเวลาค่อนข้างฟิตมาก จริง ๆ มันก็ไม่ยากครับ ถ้าเราบริหารจัดการเวลาให้ดี แต่เอาจริง ๆ ความเป็นจริงมันก็ยากอยู่เหมือนกัน ถ้าหน้างานไหนงานออกไม่เป็นเวลา อย่างเช่น งานออก 6 โมงเช้า ส่งให้ทันก่อน 5 โมงเย็น บริษัทยังเสือกกำหนดให้วิ่งไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีก คิดดูว่ามันสอดคล้องไหม รถบรรทุกถ้าวิ่ง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหยียนพื้น ถ้าเอาระยะเวลากับชั่วโมงวิ่งจริง ๆ แบบไม่พักอาหารกันแล้ว มันจะตก 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นั้น เอา 45 ไปคูณ 9 ชั่วโมง ก็วิ่งได้ที่ 405 ก็ต้องจอดพักแล้ว เห็นไหมครับว่าชั่วโมงมันฟิตมาก ผมเป็นคนขับรถวิ่งสายงานแบบนี้มาก่อน แล้วใช้กฎระเบียบนี้มาควบคุม ผ่านมาหมดแล้วทุกเส้นทาง มันไม่ใช่แค่คนขับที่ต้องปรับตัว บริษัทและเถ้าแก่ ผู้ประกอบการต้องปรับตัว ปรับกฎระเบียบให้กับพนักงานให้มันสอดคล้องด้วย บางคนบอกวิ่งได้ วิ่งได้ก็จริง แต่เวลามันฟิตเกิน แรงกดดันตกอยู่ที่คนขับ พอถึงเวลาพักได้พักเยอะ แต่ก็จริง แต่สัญชาตญาณของคนขับรถ ของที่อยู่หลังรถ และยังส่งไม่จบงาน มันไม่มีความสบายใจครับ จะกินจะนอนก็พะวงกับเวลา ความกดดันนี้แหละทำให้คนขับทำงานเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ฝากไว้ให้คิดกันสักเล็กน้อยครับ ไม่ใช่บังคับใช้แต่กับคนขับ ทั้งระบบขนส่ง มันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันใหม่ด้วย